น้ำมาใส่ใส่บาตรนี่ละ บ่บ่ไปเราจะเอาน้ำใส่กามานี่ละ ทีนี้เก่านี่ละ แต่ว่าว่ามันโลกยากซื้อ ว่ามันโลกยากซื้อ โอ้ยกับไฟไปอยู่ถุงยามพุ่นบานี่เอาของผู้คู่ไปสองเทียแล้วอยู่พุ่นละกับของผู้คู่ก็ได้ รัตนาละจังเอาน้ำบ่ผู้คู่ อ่ะนั่งลง ใต้ลมบ่ติดตั้งเขาบ่อยู่มันล่มไหม เออ เอาเลยดิผู้คู่ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอกาสะพุงขาทั้งหลายภายในมีประสงค์เป็นเขาภายนอกมีออกเต่าเป็นประธานพากันจัดเชียงสักกะละมากราบไหว้แก่อุปคุตเถระผู้มีฤทธิ์ตนองอาจลินิมิตประสาทแก้ว กลางกุฏินาที่แม่น้ำใหญ่ผู้มักไข่ด้วยพรหมจารีอยู่สุขีบ่โศกเขาบัดนี้ผงขาพระเจ้าทั้งหลายพร้อมกันมาฟังยังพระเวทในควงเขตอาห้ามขออัญเชิญเจ้ากูตนทองงามคุณขมากอันเป็นอาจ แพ้แก่ผีในจักรวาลขอจงไปผับม่านทั้งหาอันจะมาบังเบียดผงขาทั้งหลายขอให้หายพ้อยพ่านแต่ไล่ทุกคำทุกธรรมทุกพร้อมทุกประการก็คาเทินสาธุสาธุสาธุ
วางขันดอกไม้ไว้ลงไปเสี่ยงองค์สามองค์ องค์ใด
ใช่แล้วพ่อกูไปมึงได้ล่ะ
มอนี่
กันพระครูเอาลงเลิกพ่อลงหมดเอาเลย ส่งเลย
มีแม่นบ่องค์นี้เอาอย่างสามพ่อเอาเด้อ
องค์นี้แม่นบ่
บ่
บ่บ่เอา
พูด องค์ไหม
องค์นี้แม่นบ่
บ่แม่น เอาดูบัดนี้
องค์นี้แม่นบ่
เออนี่ดาวพระอุปคุตอ่าแม่น
เออเออแม่นเก่าเส้นเพิ่นกับ
ได้จัน
เมียหอมเมียห้องเพิ่นตัวเอา ไป เอาน้ำตัวลงเอาน้ำนี่แหละ
เอาบาททั้งกาทั้งเอาทั้งสองอย่าง
เอาทั้งสองอย่างเสร็จแล้วบาดเอามาช่วย
เอาจะตักรถให้ผู้ช่วยเพิ่นให้ มาพี่
มันสิบ่เป็นตะคุยลุยบ่ ตั้งรักกัน มันก็จะบาดใส่น้ำอีกอยู่ดอก ไป มันก็ใส่น้ำอีกอยู่ดอก
ยื้อไปไกลได้ไหมยังเงินเออ
บ่มั่นใจเนาะ
ตกไหนลูกจับอยู่
มีแต่สุกเติมแล้วเดี๋ยวมึงส่ง
นี่กา หัวเอื้อน
เอาบ่ มามามาผู้ช่วยพยาบาลอบต เริ่มแรกก็สิผู้ช่วยอบตที่จกออกใส่ บาทก่อน โอ้เริ่มแรกก็จะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธวตาธัมมะกวตาสังฆวตา พุทธบุคาบูชาธัมมบุคาบูชาสังฆบุคาบูชาบูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอาภิโปสยามา อาจุมายังพันเต เวสุงเวสุงลักษณะจายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ เป่าสิเคบ่
เอาแม่ไปยังเปล่าจะก่อน
เป่าเป่าเขียนน้ำเนาะ <coughs> สาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณธรรมคุณเทพธิดาทั้งหลายสิบหกสันป่าสิบห้าสันดินคุณเจ้าแม่ธรณีญาตาปะขาวปูตาบ้านภูมิสถานเจ้าที่เมื่อนี้บุงข้าพเจ้าทั้งหลายมาขออัญเชิญราชนาพระพุทธพระเวทกับปัจจุบันเมืองขออัญเชิญนิมนต์นิยมสมพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ลูกแก่หลานให้ลูกให้หลานจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกทุกคนเถิดสาธุ สาธุคักเกกาเมจลุเปสิลิคาลตเถจันตลิเควิมาเนติเปละเตจักคาเมตลุวนาคหเน เคหวัตุมิเขเตปุมจยันตุเทวสลทวิสมยขะคันธปนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ กันไสโยส่วนดังมาที่ประเวศขึ้นเมื่อบาน ข้าวนั่นล่ะผู้บันไต สนใจกับยา ตั้งสลีกันนาประชาชนทุกส่วนนาพากันฟื้นเตือนมา ในบ่าจาองค์มูมนตรีกาบตุลีอันเชิญประเวศขึ้นเมื่อบาน ข้าวนั่นล่ะผู้บันไทยสันดอนได้ทามีว่าจะบอกเรื่องบ่เฮานี่ว่าบ่ไป เฮาสิอยู่ป่าไม้พวกไปนอสิ่งตั้งพวกเสาเมียงลังแก่ไหลหนีนครแก้วแนวว่าจับหัวแล้วรูปหลังมันบ่แม่นประชาชนนอเกียดแค่นละจำไม่ว่าไรนี่ เฮาสิอยู่ระวังนี่สิ้นตัวอวสานเจอว่าเป็นคนพานจังเฮาสิขึ้นบ่ ปาตาสนย่อนิ้ววันจาจังไหลเราความปิดมีตั้งแต่เขาให้ลอยน้ำว่าลองหนี ความผิดมีตั้งแต่กี้ให้ล่าเลิกนอกกันไปกับตะกุงทนใจจึงกล่าววันวันด้วย จึงข้าวสวยลูกยาคามีดาและลูกเมงจึงได้บิดตั้งแต่กี้อย่ามาเว้าว่าเสียดเสียง บาตาสนเก้าสี่ขออาราธนานับสนใจไปเชิญมาที่ประเวศขึ้นเมื่อบานละก้าวนั่นละผู้บันไตสนใจกับยากับสลีกันนาประชาชนทุกส่วนนาพากันฟื้นหนักเตือนมา หน่อยบ่ตาองค์มูมนตีกาบตุลีอันเชิญพระเวทขึ้นเมื่อบานละก้าวนั่นละผู้บันไทยสันดอนไลทามีว่าจะบอกเลี้ยงว่าเฮานี่ว่าบ่ไป เฮาสิอยู่ป่าไม้พวกไผ่นอสิงสั่งพวกเสาเมียงลังแก่ไหลหนีนครแก้วแนวว่าสับหัวแล้วรูปหลังมันบ่แม่นประชาชนนอเกียดจันละจำให้ว่าไรหนี เฮาสิอยู่ระหว่างนี้สิ้นชั่วอวสานเสือว่าเป็นคนพ่านจังเฮาสิขึ้นบ่ อาซาสนย่อนิ้ววันจาจังไหลเราความผิดมีตั้งแต่เขาให้ลอยน้ำมาลองหนีความผิดมีตั้งแต่กี่ให้ล่าเลิกนอกกันไปว่าอาซาสนเก้าสี่ขออาราธนานับถึงสามที่ก็เลยรับสิตาวขึ้นเมียเขาเขาจึงเอาผืนผ้าไม่คำถวายนุ่งบอมทั้งมุงมันกังทั้งเงาดาบปากัน ผ้านั้นมีตั้งหลายสันไล่ระยับประดับสีคือดังหังมายุรีวาดวงทรงแต้มราคาแพงปั้นตือสีแดงแก้มมวยประดับไล่ละวาดเอไว้แต้มแต่งเอา ไล่ไปหอดเจ้าหอดหมูปักสีวาดตะกินนาลีวาดทรงนหงฟอน คนงงตอนจันทจรจื้อหางแดงระดับหญ้าประกอบด้วย ผ้าผ้าเพ่นพายพยอง เป็นที่ควรยกย่องโลบกระต่ายไม้จันโลบตะวันย่อแสงละมุกสีในเรื่องแล ให้ผู้แลเห็นแล้วงามตายังใหญ่เทิงมักเทิงอยากได้ใจสะอื้นซื่นน้ำงามประเสริฐเลิศล้ำบ่มีผู้ใดปานย่อประท่านนางมัดที่พระเวทพงวันจอม อาจาสนนอไหลเข่าทุนเส้นจนเอาอ่างนั่งประนมนอบน้อมจ้าตอนละกาวอน เชิญพระองค์กาบ้านตุ่มไผ่ไทยนครบอกควรไล่ล่าเสียจากนครให้เป็นห่าง เชิญพระองค์ขึ้นต่างหอปังให้มันหงตุ่มพลุงแม่ป้าให้สีนาซื่นบานบอกควรละถิ่มไว้ให้เป็นป่าประหมน้ำกรุงเสใส่งามกระดังดาวดึงฟ้าบอกควรมาเน่าข้างกลางไฟให้หมองงนบาตาต้นเอาเอื้อน้ำเจ้ากูสู่คนเชิญไปข้องประเทศบ้านในมั่นหงจำเลี้ยงสี บำรุงกรุงเสพี่ให้หงเฮียงนอเลี้ยงเหลี่ยม อันว่าวงมังกวางหอปังที่เคยอยู่เสียให้ไปนออยู่ยังสั่งสิว่าว่าบอกเกิน นาค้อนเขตแป้นเพื่อนยังรอรับประผู้บานมีมั่นมุ่งมณีท่องยังอยู่ข้องพระองค์ตาลา เชิญพระองค์กลับบ้านสีเฟละทองที่ เสียงใดดีเชิญพระองค์ท่านบอกกันบริวารมื่นตื้อละถือธูปเทียนทองไปอัญเชิญพระราชากราบก่อนประนมนิ้วดูเป็นทิวแถวทันมโหฬารนกเกิน เทิงของไอ้สะอื่นกว่ายันท่านบอกขึ้นขึ้นขึ้นห้องกองเทพมโหรีไปเชิญพระภูมิจึงก่อวันวันเว่า เชิญแม่ซี่ไปเจ้าเลี้ยวไว้ให้รีบด่วนมันหักบ่สมควรพระสิปอปล่อยถิ่มนครกว้างให้มนมอง เส้นไปตุ่มพวกพี่น้องพวกไผ่ไทยบาเจ้าให้สุขาเกษมสุขดังเดิมนาเข้าปูญาสลาเท่าพกาญาก็เลี้ยงลา อายุนับเมื่อสันไผสิตุ่มขอบนครเชิญไปบรรทอนอยู่ซุ่มกินเย็นเป็นผู้ใต้ใบดกหมู่บาจ้าได้มาจนเดียวในเมืองหลวงสอม ลงท่านก็มองมนป่าจ้าต้นอยากได้ยั่งสิได้เพิงเย็นบอกควรละถิ่มไว้ให้เบาภายในมัวมองในนครบ่มีสุขละบุญไว้เจ้าบ้านละ เมื่อนั้นละผู้บานไทยขนิ่งหวนเห็นเหตุกับข้ามกับประเทศบ้านละเมื่อตุ่มละไพพ้นสงสารองค์เอกต้นละผู้ญาทั้งสองเคยประคองนบุตรละคอยเพี้ยนถนอมเลี้ยง คุณเป็นมีมากล้นบิดาพ่อกับแม่เพิ่นนักเก่าแก่แล้วไปสิเลี้ยงท่านพระองค์คิดเบิ่งแล้วควรตอบสนองคนจักเป็นบุญภายหลังชาติมาภายหน้า เวสสันตาขนิ่งแล้วเมื่อตัวแนวทวนเทมีพระไทยยินดีว่าสิกับเจ้าโคงนะโค้นกว้างนั่งเดิม ต่อจากหันเพิ่นยังรับกันนิมนต์ป่าชาชนยินดีสู่ทุกคนเหนือล้นเมื่อทุกคนย่อนิ้วนำเอาบาคาลานถวายท่านนั่งลุงสูงพร้อมทั้งองค์เอกไทยมาที่นาดมเหสีเปลี่ยนเจียงทรงทั้งสองวาดงดงามพ่อยองเพื่อสิกลับขึ้นห้องนครหลวงของเก่า เติ้นพอดีเมื่อท่มนั่งนมเหงาเติ้นพอดีเมื่อเป็นเจ้าแก่เสียปี อุปโภสองกษัตริย์แก่นไทยบอกควรลาสิปานครไว้ให้มันเศร้าเก้ามอง เติ้นไปปุ่นปองเลี้ยงไผ่ เติ้นนอลูกสะไพลา นางแก้วมิงมาตี เติ้นไปหา พุทธดีแม่ย่าแก้วกับจังงพันแผ่วพญาพ่อปิตา เชิญไปเลี้ยงทารกาลูกน้อยอ่อนพระผู้ท่อนแก้มเจ้าละเมียตุ่มไปพ้นเส้นพระนี้คือนางแทนครั้งที่สอนตามประเพณีอัจฉริยะทำนางเก่าเป็นเท่าเราสองที่สักกติปับพังนิติตังสามสิบหกปะคาถา จบขบวนมันแอวทูบเทียนทองดอกไม้แก้วถวายแล้ว โอ้ โอ้ โอ้เดาตาตัวโอ้ ขายหน้าขายตาเนาะ
ได้ได้ไปได้ไปผมได้ไปผม
ขายหน้าขายตาเนาะโอ้ย
ขายหน้าขายตาเด้อ
บ่เป็นไร
พี่เลี้ยงอยู่กันยัง
ว่า ว่าเป็น
ตายด้วย
ว่าสิจื้อได้เนาะ ว่าสิจื้อได้เนาะเสียงแหบเสียง
ยัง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 
ตาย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 
พระเวทพระลังสีนั่นเดี๋ยว
เนี่ย บ่บ่คู่แล้วเสียนั่นอยู่
โอ้ยปวดขา
อืมพระคู่แล้วเสียฉลองอยู่
มาเลยย่อยแขนย่อยเดียวระดับขึ้นศึกษาตัดเพียงคงมันเมืองละตา เรื่องศิลาขึ้นห้องประเทศไทยเจ้าผู้ก่อนยื เรื่องศิลาห้องประเทศไทยเจ้าผู้ก่อนเด้อให้คอยอยู่กินมันลบตัวชื่นเสมอ ให้คอยอยู่กินเด้อมหิงสาเสือกวงท่านละหองบังท่านกระเสกหอกน้อยเยี่ยมสิห่างไอห่างไอ เอา กัน สุดท้ายเด้อของอีสาน
ผู้ดูแล วัดว่าอารามบ่ให้เกิดเหตุเพศภัย จำไว้ พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำ บุญผะเหวดแต่งบ่ถือก เฮ็ดบ่ถือกทำบ่ถือก เกิดเหตุเพศภัย แต่คันเฮ็ดถือกทำถือก ปฏิบัติตาม เหตุก็สิบ่เกิดภัยก็สิบ่มี